เมื่อวันที่ 18 ถึง 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 โรงเรียนบ้านหนองกุงธนสารโสภณ ได้ดำเนินการสอบวัดผลประเมินผลการศึกษากลางภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2563 ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ภาพข่าว เบญจวรรณ ศรีดาธรรม และดิฉัน ชยาธร ธีระเจริญธาดา นักข่าว NKTS News รายงานค่ะ